ที่บ่ฮู้จักกันก็ได้มาฮู้จักกันในงานนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ยังทวงรักกวักชู้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ลีลาการเนาะ เอาจังหวะลำเซิงเข้าไปใส่นำจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เปลี่ยนแล้วเป็นแหลวถลากาตากปีกเนาะจ้ะเนาะ คำว่าแหลวภาษาผู้ไทยเด้อพี่น้อง คำว่าแหลวเป็นภาษาผู้ไทยเนาะ ภาษาไทยคำว่าแหลวนี่ก็คือนกอินทรีเนาะจ้ะเนาะ นกอินทรี นกกานะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นฮ้องแหลว กานะเพิ่นฮ้องแหลวจ้ะ ภาษาผู้ไทย นี่จ้ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านก็มาฟ้อนนำได้พี่น้อง เพิ่นมาฟ้อนมาม่วน มาม่วนมาหัวนำกันจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเฮาฟ้อน เฮาฟ้อนต้อนรับเจ้านายเพิ่นที่ออกมาเยี่ยมเยือนเฮานะจ๊ะ ยังท่าแหลวถลาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ท่าแหลวถลา กาตากปีกเด้อพี่น้อง สังเกตแขนก็